ไอ้นี่
สวัสดีครับผม มื้อนี้ปู่เยี่ยมพารวยนะครับ สิพามาชมบักอือใหญ่ครับผม
กัดเขาอยู่บัก
ผู้ปลูกนะปลูกจังได้มาคือหน่วยใหญ่กระดอกกระเดี่ยนะครับผม เอา FC ลองติดตามเบิ่งด้วยครับ หน่วยบักใหญ่ หน่วยเดียวว่ามัน 8 กิโลหมดแล้วครับ อุ้มบ่ไหวนะครับผม เพิ่นปลูกใส่ฝุ่น
ปลาหมดเลย
สุมพลไพนี่แหละครับผม เอา ติดตามดูชมได้ครับผม
แม่พันธุ์ของปลาไม่น่า
อ๋อ ตัวบักอือยังไม่ใหญ่กระดอกเดียว บักอือใหญ่ บักอือใหญ่ โอ้ ไหลมางอมาง่อง มีแต่ศูนย์กับศูนย์นะ เบิ่งคักๆ นะครับเด้อพี่น้อง ศูนย์หยังมาคือหลายแต่บาดนี้
ศูนย์กับอือ มันเป็นอย่างอื่น
หมุนมางอมาง่อง อ้าว บัดหานเป็นโชคลาภ เบิ่งไปซะละครับ
ปล่อยหัวปล่อย
06 08 07 ศูนย์หยังอีหล่าเบิ่งดู
ไปไม่ต้องหัวเหรอ
หัวคนมันดีนะ เขาต้องไปเนาะ เขาไม่หมกขึ้นมา
นั่นเห็นบ่ ศูนย์ ศูนย์หยังล่ะ 07 นะ เบิ่งทางนี้ก่อน เบิ่งทางนี้เกิน
เอาเด็กก็มือ
ก็จะจมมาไว้นั่นก็จมมา
ให้หมากินในขนม เอาให้ย่ากินในกระป๋องเถอะนะ
ไอ้แม่จ้องมาให้แล้วนี่เด้
โอ้ มันหน่วยใหญ่กระดอกกระเดียด ขอจังหน่อยนะเด้อนาง ขอเฮ็ดแนว
หน่วยแก่
ฮะ ฮะ
เอาในมันบ่โจ
ขาย ขาย เอา
ขายหน่วยเท่าไหร่ ฮะ
สั่งกันเลย สั่งเป็นโลขายแล้ว
ก็ไปสั่งอย่างยาก หน่วยละ 10 บาทก็แล้วแต่เนาะ โอ้ มันสิหน่วยละจักบาทแล้ว มันใหญ่คักแท้ ทางนี้บ่มีเด้อครับ มีแต่ลายแสงสี พันธุ์คางคก สิแม่นพันธุ์คางคกแหละเนาะ พันธุ์นี่เนาะ พันธุ์ยักษ์ เอามาปลูกน้อยๆ ไว้ติ
โอ้ย หน่วยพอกำปั้นข่อย
มันก็ได้หน่วยใหญ่ได้บัดนี้
กินมันน้ำมันน่ะ
มันอยู่พุ่น
ไปซื้อเข้ามาไว้ติ
ข่อยซื้อมา
มันสิฝุ่นดีเนาะยายเนาะ
มันอยู่ ขออภัย หนึ่ง หนึ่ง สอง
หาหน่วยอยู่ สาม สี่ หน่วยว่า
เอ้ย แอบเป็นอะไรเนี่ย
หน่วย
หน่วยใหญ่นี่บ่มีหลายเด้อครับเด้อ มีแต่หน่วยน้อยๆ นะครับ มันขนาดว่าติ 686 068
จานเจ้ากินของประกัน
เอาเม้นรัวๆ มาเลยนะครับผม ผู้ใดว่าตัวใดถวยมาเลยนะครับเด้อ ชัดเจนบ่ มีแต่ศูนย์กับศูนย์ นับว่าศูนย์ว่านี่มีจากศูนย์
นับเอาไปไป
ศูนย์กับศูนย์มาเจ้าก็อือใช่ไหม
0 กับ 0 8 กับ 0 เอา 80 70 ไปนี่เด้อ เอฟซีเอ้ย เห็นตาเห็นเลยบาดนี่
มันกินเขาว่าไป
บ่ 80 ก็ 70
ก็ไปลกที่หาเครื่องมือ
แม่ขาไก่ใหญ่
อร่อยเงิน 50 เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่า
เด็กไปนั่น
อ้าว ชมจำนี่ละ บักอือสวนงามๆ นะครับผม อำลาพาจากกับ
มึงเอาไว้ซ้าย
สิบักอือสองหน่วยนี่แหละครับ
มึงเอาไว้กินบ่